ผมมีคำถามหนึ่งพี่หลาย ๆ คนที่ถามมาว่า ในการเลี้ยงหนูพี่เลี้ยงในบ้านได้ไหมใต้ถุนบ้านได้ไหม
อืม
ของพี่เกิดปัญหาพี่เลี้ยงใต้ถุนบ้านเนี่ยมีกลิ่นมีอะไรไหมพี่
เอ๊ะไม่มีครับ
ครับ
ครับไม่มีไม่มีกลิ่น
โชว์หน่อยพี่ มีโชว์ฝั่งนี้พี่
อ๋อ ก็
นี่ครับ
อ่านี่ครับมัน
ระบบน้ำก็คือจริง ๆ ก็
เดี๋ยวก็อันนี้ก่อนออกมา
นี่ครับดึงออกได้เลยครับนี่
อันนี้ออก อันนี้ออกเลยอันนี้
ดึงออกได้เลยครับนี่
อันเลยครับอันนี้จริงแล้วอ่ะบ่อนึงอ่ะหนูมันจะกินวันเดียวหมดเลยขวดนึงอ่ะ
ครับผม
อ่าแต่ถ้าเราใส่สองขวดปั๊บมันกลายเป็นสามวัน
ถ้าทำแบบนี้ หนูจะขึ้นไปขี้ได้เหมือนเดิม
ได้ได้ได้เหมือนเดิม
เพราะว่าเพราะว่าอะไรพี่เพราะว่า
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาที่นี่แล้วครับ คุ้นมากที่นี่ครับ ผมมารอบที่สี่รอบที่ห้าแล้วครับ มาบ่อยมากครับ เจอกับผู้ชายคนนี้แล้วครับผมนี่นะครับ ผู้ชายคนนี้ครับนี่ คนเดิมครับ คนเดิมครับ
นะครับ
นะครับ นี่ครับก็ รอบนี้ผมมาหาพี่กี่รอบเนี่ยรอบที่
รอบที่สี่ครับสี่
สี่ ที่สี่ได้แล้วเนาะ
ครับสี่รอบที่สี่
โอ้โห มาบ่อยมากเลยเจอกันครั้งหนึ่งแล้วก็เจอกันบ่อยมากครับ
ครับผม
แต่รอบนี้นะครับ ก็มารับหนูเหมือนเดิมเนาะมารับหนูเก็บตกรอบก่อนที่มาแล้วเอาไปหมดตอนนั้น
อ่าอ่าอ่า
วันนั้นกรงผมน้อยเอาไปหมดเพราะว่าต้องแบ่งไปจับสองฟาร์ม
อ่า อืม
วันนี้เลยมาเก็บหนูเก็บตกให้แกแต่ว่ามารอบนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ครับผมนี่นะครับ แกมีการเปลี่ยนแปลงครับในการทำระบบน้ำเพราะว่าในการเลี้ยงหนูระบบน้ำสำคัญมากๆครับ ในการทำระบบน้ำถ้าทำดีแล้วหนูไม่เล่นน้ำ นะครับ เราก็จะสบายในเรื่องของการให้อาหารนะพี่เนาะนะครับ นี่มาดูก่อนครับ นี่ครับมาดูระบบน้ำแกครับพี่โชว์หน่อยพี่ มีโชว์ฝั่งนี้พี่
อ๋อ ก็
นี่ครับ
อ่านี่ครับมัน
ระบบน้ำก็คือจริง ๆ ก็
เป็นเป็นระบบ
หลายๆฟาร์มเขาทำแล้วเนาะพี่เนาะ
สามทางครับผม
หลายๆทำทำแล้วแต่ของพี่ก็คือเปลี่ยนใหม่เป็นแบบไหนพี่อ่ะอธิบายให้ฟังหน่อยพี่
เป็น ระบบน้ำที่ว่าจะมีสามทางเนาะ แล้วก็เราก็แยกออกมาก็ใส่ข้องอขึ้นนะอ่าสองข้าง
ครับผม ครับผม ครับ
แล้วคราวนี้มันก็ดีอย่างหนึงคือว่า จริงจริงๆแล้วอ่ะบ่อนึงอ่ะหนูมันจะกินวันเดียวหมดเลยขวดนึงอ่ะ
ครับผม
อ่าแต่ถ้าเราใส่สองขวดปั๊บมันกลายเป็นสามวัน
อ๋อสามวัน
ครับสามวัน
อันนี้คือพูดถึงหนูขุน
หนูขุนครับหนูขุน
หนูขุนกี่ตัวครับพี่
หนูขุนนี่ถ้าเป็นเป็นบ่อร้อยอ่ะอยู่ที่ยี่สิบตัว
ยี่สิบตัวนี่คือหนูยี่สิบตัวกินสามวัน
ครับ ครับสามวัน
ครับพี่ โอเคพี่ มีข้อดีข้อเสียยังไงครับพี่เนี่ย
ตัวนี้มันถามว่ามันมีข้อดีไหมมันมีข้อดีมากเลยล่ะ
ครับผม
อ่าแล้วเปอร์เซ็นต์ที่ว่าหนูมันจะเข้าไปขี้ข้างในอ่ะมันก็ น้อยมาก
ครับผม
เราถามว่าทำความสะอาดง่ายไหมง่าย
ครับผม
ครับ อืม
โอเคมาดูครับพี่ทำไว้สองแบบใช่ไหมพี่แบบหนึ่งหนูขึ้นไปขี้แบบหนึ่งหนูขึ้นไปไม่ไปขี้
ครับผม
มาดูข้อต่อข้างนอกพี่อย่าเพิ่งไปดูข้างในพี่ข้างนอกก่อนข้างนอกเนี่ยครับพี่ก็คือพี่ไม่ได้ใส่กาวนะพี่เนาะ
ครับไม่ได้สกาว
กรณีที่มันขี้ใส่เอาออกได้
ครับผม
อ่าพี่ลองสาธิตหน่อยพี่
ก็พูดถึงถ้าว่าหนูมันขี้ข้างในเนาะ
ครับ
เออ ก็อันนี้ก่อน
นี่ครับดึงออกได้เลยครับนี่
อันนี้ก่อน เลย
ดึงออกได้เลยครับนี่
เลย
ครับ อันนี้คือวิธีทำความสะอาดใช่ไหมพี่กรณีหนูขี้ข้างในใช่ไหมพี่
อ่าครับครับหนูข้างใน
อ่าดึงออกเขย่าออกเทออก
ออก
ถ้าเป็นขวดแบบเดิมนี่ไม่ได้ไหมพี่ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้เลย
ถ้าเราถ้าเราไปทากาวปั๊บเปอร์เซ็นต์ที่เราจะทำความสะอาดมัน
ครับ
ยากมาก
อันนี้คือเราทำข้างในพี่อย่าเพิ่งใส่พี่อย่าเพิ่งใส่ก็คือใส่จุกน้ำแบบนี้เนาะ
ครับผม
ใส่จุกน้ำแบบใส่จุกน้ำแบบนี้แบบข้องอแล้วก็ออกมาข้างนอกนะครับ
ครับผม
นี่ข้องอแบบนี้
อันนี้เปอร์เซ็นต์เข้าไปขี้นี่น่าจะห้า
ออกมาออกมาข้างนอกแบบนี้เนาะก็คืออันนี้ทำเป็นอันนี้ไว้แล้วก็
ครับผม
ข้อต่อก็คือมันจะเป็น คือต่อกันได้เนาะนี่หนึ่งนิ้วก็คือข้อต่อสามทางก็เป็นหนึ่งนิ้วแบบนี้เนาะ
ครับผม
อ่านะครับนี่ครับแบบนี้ครับแต่ว่าแบบนี้ข้างในอ่ะถ้าทำแบบนี้ หนูจะขึ้นไปขี้ได้เหมือนเดิม
ได้ได้ได้เหมือนเดิม
เพราะว่าเพราะว่าอะไรพี่เพราะว่าอะไร
มันมีที่ยืนของเขา
เออเพราะว่ามีที่บาร์ตรงนี้
ครับบางของเขานี่
ครับถ้าเขาขึ้นไปยืนได้เขาขี้แน่นอน
บางของเขา ครับแน่นอนครับ โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องการขี้แต่ว่าพี่วิธีวิธีการแก้ไขก็คือทำแบบไหนพี่อ่ะไปดูหน่อยพี่ไปดู
ครับผม วิธีแก้ไขก็คือ ทำแบบนี้
นี่ครับแบบนี้เลยครับก็คือ
นี้อืม
ทำที่ให้อาหารสูงหน่อยนะครับแต่ว่าไอ้ที่ให้น้ำสูงหน่อยแต่ว่านี่ครับมาดูนี่ครับ
สูงหน่อย
ก็คือแกจะไม่ให้มีที่รองครับก็จะเป็นอันนี้ที่ให้น้ำโผล่แบบนี้ครับ
ครับ
แล้วก็พี่ออนมาให้มันขึ้นปีนกินเนาะ
ครับผมตัวนี้
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ถึงกับกับจุกน้ำใช่ไหมพี่
ก็ ครับผมก็ประมาณสักแค่ต่ำกว่าประมาณสัก
อ่ะพี่เอาใส่เลยพี่พี่เอาใส่เลยพี่
ห้าเซน
ก็คือนี่เอาเอาก้อนอิฐใส่ครับนี่
นี่เลย
ต่ำประมาณห้าเซนเนาะไม่ให้ไม่ให้ถึงกันให้ต่ำกว่าให้มันขึ้นมากินได้
ครับ ครับครับ ครับต่ำกว่า
ตัวเล็กตัวใหญ่ขึ้นมากินได้เนาะแบบนี้ครับ
ครับ แล้วหนูเขาก็
แล้วก็
หนูก็จะไปขี้ด้วย
แล้วก็เคยเห็นขี้ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีบ้างหรือไม่มีเลย
แต่ ส่วนมากจะไม่มีนะ ดูมันของของเขาจะสะอาดมากเลยอะครับ
ครับจะไม่มีเนาะ
ครับ
ก็คือมีน้อยมีมีน้อยดีกว่ามีมีน้อยเอาอย่างนี้ดีกว่าครับผมนี่ครับนี่
ครับมีน้อย มีน้อยมีน้อยมากมีน้อยมาก แล้วก็ เดี๋ยวโทษที
นะครับเห็นไหมครับนี่ก็คือเป็นแบบใหม่นะครับก็คือสามารถนำไปดัดแปลงหรือสามารถโทรสอบถามโดยตรงได้นะครับว่าทำแบบไหนก็ก็คือ
นี่ดู
ทำแบบนี้ข้อดีของมันก็คือ คือมันค่อนข้างจะชำรุด ยากเนาะ
ยากยากยากโอ้นานนานนานครับนานนานนาน
นานมาก ถ้าเป็นจุกน้ำเนี่ยแป๊บอ่าประมาณสักหกเดือนหรือปีหนึ่งถ้าทำไม่ดีก็ถ้าดีหน่อยก็ปีหนึ่งค่อยเปลี่ยน
ครับแล้วเรา เราก็มองเห็นน้ำเนาะเห็นน้ำน้ำยาของเราเราก็ใส่ไว้
ครับ
ก็เห็นน้ำเวลา
อืม
เวลาอันนี้หมดปั๊บเราก็เราก็เปลี่ยนข้างนี้อันนี้ก็ปล่อยเข้าไป
ครับผม อ๋อ
อ่า
พอดึงออกทีละข้างนี่น้ำไม่น้ำไม่ไหลออกพี่
ไม่ไหล
โอ้น้ำไม่ไหลเออนี่ครับดูครับ
ไม่ไหลปกติเหมือนเดิม
นึกว่าน้ำไหลโอ้เฮ้ยทำไมมันแรงดันแรงดันอ่อนมันมีแรงดันแรงดันมันต่ำเนาะ
ไม่ไหล และ มัน อะไรแรงดันมันต่ำครับเนี่ยมันปกติเหมือนเดิมนะ
อ๋อก็หมดข้างไหนก็เปลี่ยนข้างนึง
เหมือนเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ครับแต่มันจะหมดพร้อมกันไหมพี่หมดพร้อมๆกัน
เหมือน มันส่วนมากมันจะหมด หมดทีละขวด
อ๋อเหรอ
ครับผมมันมันจะหมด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 ทีละขวด
โอ้หนูกินทีละขวดวะ <laughs> ครับ
อืม ครับจริงๆจริงๆเอาไปหมดไปปั๊บค่อยๆหมดไปอ่า
เนาะ ข้อสำคัญก็คือหนึ่งนะครับก็คือไม่ต้องไม่ต้องทากาว
ไม่ต้องทากาว
บางคนกลัวรั่วไม่จำเป็นมันไม่รั่วหรอกเพราะว่าแรงดันมันต่ำ
ครับ ครับบางคนกลัวกลัวรั่วทากาวแน่นตึ๊บแล้วเวลาหนูไปขี้ปั๊บไม่รู้จะออกยังไงกันนะ
อืมอืม
ปัญหาเกิดแล้วละปัญหาเกิด
ครับพี่
เกิดเยอะละปัญหาเกิด
ครับผมเนาะ
อืม
มาดูมาดูแบบเก่าก่อนที่พี่ทำนะก่อนหน้านี้นี่นี่เนี่ยก่อนหน้านี้แบบเก่าพี่แบบเก่า
แบบเก่าตัวนี้เนาะ
นี่ครับแบบเก่า
นี่แบบเก่า
ถามว่าแบบเก่าใช้ได้ดีไหมก็ใช้ได้ดีระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า
ก็ใช้ดีครับอืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นคือหนูขี้ใส่
หนูขี้ใส่แล้วก็เขาจะคุยพวกเศษอาหารเศษหญ้าไปทับถมไว้
ครับ
ครับแล้วก็ปัญหาอีกตัวคือว่าตัวเนี้ยเกลียวเขาจะ เสียเนี่ยเกลียวของของตัวเนี้ย เสียบ่อย
อืม ก็คือหมุนเข้าหมุนออกปั๊บรูดเลย
อ่า รูดเลยรูดเลยเสียบ่อยครับปัญหาปัญหา
อ๋อครับ เนาะ
ครับอืม
ก็เป็นการคิดค้นเรื่อยๆนะพี่เนาะแต่อันนี้สำคัญคือตอนเราใส่ใส่เอาเอาวางไว้ในบ่อลิ้นพันกันแล้ว
ครับผม ครับผม
ถ้าเราวางไว้ที่สูงเนี่ยหนูจะขึ้น
หนูขึ้นยองบนข้างบน
ยองเงินแล้วก็โดด
แล้วกระโดดกระแทกกับฝาบ่อ ปั้งปั้งปั้งนอนไม่หลับทั้งคืน
<laughs> ทั้งคืนทั้งคืน
ปัญหาใหญ่
<laughs> เนาะ
ครับผม
ก็แบบนี้ครับ แบบนี้คืออัปเดตอะแบบนี้คือไม่โอเคแล้วเนาะพี่
โนโนไม่โอเคละ
ก็คือถ้าเปรียบเทียบกับแบบนี้คืออันนี้ดีกว่าเยอะ
อันนี้ดีกว่าเยอะ
โอเค
ดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะมากเลยล่ะ
ดีดีกว่าเยอะมากอ๋อผมแตะอีกแล้วดีกว่าเยอะมากนะครับ
อ่า อ่าเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
เนาะ ก็ โอเคนะครับถ้าใครสนใจครับที่จะเข้ามาดูหนูนะครับมาเยี่ยมชมฟาร์มพิโรจน์นะครับมาเยี่ยมชมวิธีการพัฒนาระบบน้ำแบบนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับที่นี่อยู่ที่ไหนพี่อีกรอบนึง
อยู่ที่ บ้านยาวีใต้
บ้านยาวีใต้พี่
ตำบลวังชมพู
ตำบลวังชมพูครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับโอเคนะครับขอเบอร์โทรหน่อยพี่อีกรอบนึง
อ่า ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าครับ
แปดห้าเจ็ด
แปดห้าเจ็ดครับ
เจ็ดหกแปดแปด
เจ็ดหกแปดแปดนะครับใครที่สนใจที่อยู่แถวๆพื้นที่เพชรบูรณ์เนาะอำเภอเมือง
ครับผม ครับผม ครับผม
อ่าอำเภอหนองไผ่นะครับเออแถวๆนี้ชนแดนนะครับ
ครับผม ครับผมมีอะไรไว้ข้างเคียงครับ
หรือใกล้เคียงหรือว่าทางผ่านมาจากพิจิตร
ครับผม
ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับเนาะ
นะครับอยู่ติดกับถนนสายใหญ่สายเอเชียเลยครับ
โอเคนะครับ ครับสายเอเชียอะไรเนาะ
เอเชีย
โอเคนะครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับพี่โรจน์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม เดือนครึ่ง
เอออันนี้เดือนครึ่ง
ครับ
โอเคโตมาก
อืม
อาหารที่พี่ให้พี่ให้ส่วนใหญ่เป็นอะไรพี่
เป็นอาหาร เบอร์สอง
ครับ
ครับของสตาร์ฟิช
ครับสตาร์ฟิช
ครับ เบอร์เบอร์สองเนี่ยส่วนมากจะให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อืมเบอร์สองพ่อแม่พันธุ์
ครับแต่ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งนี่จะเป็นหนูขุน
หนูขุนแบบนี้เนาะ
ครับผมแบบแบบนี้แบบนี้ครับ
แบบนี้หนูนี้อายุกี่เดือนแล้วครับพี่
อันนี้เดือนครึ่งครับผม
เดือนครึ่งนะ
เดือนครึ่ง
ก็พื้นที่ก็ขยายนอกจากข้างข้างบ้านจากข้างล่างบ้านนะครับสองที่นู้น
ครับ
แล้วก็ฝั่งนู้นนู้นพ่อแม่พันธุ์โดยเฉพาะฝั่งนู้นเนาะ
ครับผมน้องพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ่าใต้ถุนบ้านสองหลังนะครับก็เป็นหนูหมดเลย
ครับผม ครับผม
แล้วก็ ฝั่งนู้นเนาะ
ข้างบ้าน
ฝั่งบ้านก็เป็นหมดเลยครับโอเคพี่มาทางนี้
ไปเรื่อย
ตอนนี้ผมมีคำถามหนึ่งพี่หลายๆคนที่ถามมาว่า ในการเลี้ยงหนูพี่เลี้ยงในบ้านได้ไหมใต้ถุนบ้านได้ไหม
อืม
ของพี่เกิดปัญหาพี่เลี้ยงใต้ถุนบ้านเนี่ยมีกลิ่นมีอะไรไหมพี่
เอ๊ะไม่มีครับ
ครับ
ครับไม่มีไม่มีกลิ่นเพราะว่าเราก็ หมั่นทำความสะอาดเนาะ
ครับความสะอาดพี่ทำยังไงพี่
อ่า ก็ ถ้าว่าหนึ่งประมาณถ้าเป็นเป็นหนูขุนเนาะ
ครับ
หนึ่งอาทิตย์อะเราก็เราเราเราก็ต้องดูก่อนว่าสังเกตว่า มันจะสกปรกเยอะไหม
อืม
หนูมันเล่นน้ำไหม
ครับมันชื้นไหม
อ่ามันชื้นไหมถ้ามันชื้นปั๊บเราก็ต้องรีบทำความทำความสะอาดเลย
ครับถ้าไม่ชื้นก็ไม่เป็นไร
อ่ามันชื้นถ้าว่าเราเอาไม้ไปเขี่ยดูถ้าว่าแกบมันแห้งๆอ่ะแล้วก็ไม่เป็นไรครับผม
ครับ ครับพ่อแม่พันธุ์นะพี่
เพราะว่านี่เดือนนึงอะส่วนมากผมจะเปลี่ยนครั้งนึง
เดือนละครั้งนะครับพ่อแม่พันธุ์โอเค
ครับเพราะว่าครับเพราะว่าพอเขาออกลูกได้หนึ่งเดือนเนาะ
ครับ
อ่าเราเราเอาลูกเข้ามาขุนแล้วก็ถือโอกาสจุดนั้นอ่ะ
ครับ
ทำความสะอาดให้เขาเลย
พี่ช่วยยืนยันหน่อยพี่ว่า สามารถเลี้ยงในบ้านในใต้ถุนบ้านได้จริง
ได้ครับอันนี้ผมยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่าพาไปดูหน่อยพี่ไหนหลังบ้านใต้บ้านเป็นแบบไหนครับเนี่ย
อ่า ครับอันนี้
อันนี้คือข้างบนเป็นบ้านสองชั้นนะพี่เนาะ
ครับผม
อ่านี่คือใต้ถุนบ้านครับนี่ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นใต้ถุนบ้าน
ใต้ถุนบ้านครับก็มีสองหลังก็ทั้งหมดทั้งสองหลังเนาะ
ครับอ่านี่ใต้ถุนบ้านครับ
นี่ใต้ถุนบ้านครับนี่ใต้ถุนบ้าน
ข้างในไม่มีกลิ่นแล้วก็ความร้อนจะไม่มีเลยเพราะเขาอยู่
ครับ
อยู่ใต้ถุนบ้านมันเป็นบ้านสองชั้นเนาะอ่า
อืม บ้านสองชั้นครับคือยิ่งเย็นสบายเนาะ
ครับ
ข้างล่างโอ้รู้สึกผมเข้ามารู้สึกเย็นกว่าข้างนอกมากเลยพี่
ครับครับอืม
ครับ อันนี้คือหลังหนึ่งฝั่งโน้นอีกหลังหนึ่งเนาะอ่าฝั่งโน้นครับไปฝั่งโน้นอีกหลังหนึ่งครับนี่
ก็ อันนี้ก็
โอเคอันนี้ก็ใช่ครับ รบกวนชาวบ้านไหมครับไม่รบกวนเนาะ
ไม่รบกวนครับเพราะว่าปกติมัน มันไม่มีกลิ่นอะ ขนาดขนาดเราเป็นคนเลี้ยงจริงๆเราก็ดูรู้ว่ามันไม่มีกลิ่นระวังหัว
คือพี่อยู่กับหนูตลอดหรือเปล่าเลยไม่รู้รู้สึกว่าไม่มีกลิ่นพี่
หรือว่า อ่า
<laughs> คนอื่นเข้ามามีคนบอกว่ามีกลิ่นไหมพี่
ก็พูดถึงถ้าว่า คนที่เข้ามาเนาะเขาจะไปดูทางนอกข้างนอกมันจะมีแสงแดดลงมาแล้วมันจะมีความร้อนบางครั้งเขาเปิดปั๊บมันก็มันก็ตีขึ้นมา
ครับ อืม อืมอืม
เป็นเรื่องปกติใช่ไหมความร้อนไงแต่ถ้ามาข้างในปั๊บ
ครับใช่ใช่
ของของเราเป็นบ้านสองชั้น
ครับ
อากาศเย็นมากเลย
อ่า
กว่าจะผ่านหลังคาแล้วก็ต้องมาเจอกับพื้นบ้าน
ครับ
อ่า จุดนี้ไม่มีกลิ่น
โอเคครับผมเนาะ
แต่แต่ข้างนอกนี่อากาศมันร้อนไง
โอเคนะครับก็ก็สามารถมาดูงานได้เนาะครับใครที่ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเลี้ยงในตุทุนบ้านหรือในบ้านได้จริงหรือเปล่า
ครับผม ครับ
นะครับตรงนี้ก็ยืนยันได้ว่าไม่มีกลิ่นเนาะพี่มีแต่มีนิดหน่อย
ครับ ก็น้อยมาก
จริงๆไม่ไม่เชิงมีเนาะ
ไม่เชิงมีก็น้อยมาก
เออ
น้อยมากครับผม
โอเคครับผม
น้อยมาก
ครับ
อืม
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง